สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ สำหรับ หน่วยการเรียนรู้นี้ก็จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 นะคะ เรื่องระบบนิเวศแล้วก็ความหลากหลายทางชีวภาพ ซึ่งเนื้อหา ที่เป็นภาพรวมเนาะก็จะมีทั้งหมด 3 เรื่อง เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับองค์ประกอบของระบบนิเวศนะคะเนื้อหาที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศ แล้วก็เนื้อหาสุดท้ายก็จะเป็นเกี่ยวกับความหลากหลายทางชีวภาพค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาเนี่ย ครูก็จะมีเป็นวิดีโอสั้นๆนะคะ มาให้นักเรียนดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้นักเรียนทายว่าภาพหรือวิดีโอที่ครูนำมาเนี่ย มันจัดว่าเป็นระบบนิเวศหรือไม่ ภาพแรกนะคะก็จะเป็น ก้อนหินนะคะที่อยู่บน ทะเลนะ ภาพนี้จัดเป็นระบบนิเวศหรือไม่คะ คำตอบนะคะก็คือไม่เป็นระบบนิเวศนั่นเองนะคะมาดูภาพต่อไปเลยค่ะ ก็จะได้ยินเสียงน้ำไหลด้วยเนาะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นธารน้ำแข็งที่แบบละลายแล้วเนาะ แล้วก็ไหลลงมาตาม ซอกหินนะคะ ภาพนี้จัดว่าเป็นระบบนิเวศไหมคะ คำตอบก็คือไม่จัดว่าเป็นระบบนิเวศนะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าแบบแล้วจริงๆแล้วระบบนิเวศมันคืออะไรนะคะ ภาพต่อไปค่ะ โอ้ อันนี้จะเป็นภาพเป็นวิดีโอใต้ท้องทะเลนะคะ มีทั้งปลา มีทั้งปะการังนะคะ มีโขดหิน มีน้ำนะคะ คิดว่าภาพนี้หรือว่าวิดีโอเนี่ยจะจัดว่าเป็นระบบนิเวศไหมคะ คำตอบนะคะ วิดีโอนี้นะคะ ถือว่าเป็นระบบนิเวศนะคะ ที่อยู่แบบใต้ท้องทะเลนะคะ ดูภาพต่อไปค่ะ ภาพต่อไปภาพนี้นะคะ ก็จะเป็นม้าลายนะ หลายๆตัวอาศัยอยู่รวมกันที่ทุ่งหญ้าแห่งหนึ่งนะคะ แล้วก็เขาก็มีการกินหญ้าไปด้วยนะคะ อันนี้ว่าคิดว่าจัดว่าเป็นระบบนิเวศหรือไม่ คำตอบก็คือยังไม่จัดว่าเป็นระบบนิเวศนะคะ ผ่านมาหลายภาพแล้วนะคะ นักเรียนก็น่าจะจับใจความได้แล้วว่าระบบนิเวศเนี่ยลักษณะหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะคะ มาภาพนี้ภาพสุดท้าย ภาพนี้นะคะก็จะเป็นทั้งยีราฟนะคะ มีช้าง มีม้าลายนะคะ อาศัยอยู่ที่ที่หนึ่งนะคะ คิดว่า ภาพเนี้ยจัดว่าเป็นระบบนิเวศไหม คำตอบก็คือเป็นระบบนิเวศนั่นเองนะคะ ทีนี้ลักษณะที่ มันมีลักษณะรวมกันของระบบนิเวศเนี่ยนะคะมันเป็นยังไงนะคะก็ ภาพแรกเนาะมันก็จะเป็นวิดีโอที่แบบมีทั้งปลาปะการังมีปลาหลายชนิดอาศัยอยู่รวมกันนะคะแล้วก็ภาพนี้ก็จะเป็นทั้ง สิ่งมีชีวิตหลายๆชนิดอย่างเช่นมียีราฟมีม้าลายมีช้างนะคะอาศัยอยู่ที่บริเวณหนึ่งแล้วก็เขาเนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยระบบนิเวศเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วย สิ่งมีชีวิตแล้วก็สิ่งไม่มีชีวิตนั่นเองนะคะ เรามาดูความหมายของระบบนิเวศกันนะคะโดยใช้แผนผังเนี้ยในการอธิบายนะคะเริ่มต้นจากด้านบนสุดเลยประชากรปลาประชากรนกแล้วก็ประชากรคนนะคะหลายๆสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่รวมกันเนี่ยนะคะเราจะเรียกเขาว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิต และกลุ่มสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็จะอาศัยอยู่ที่แหล่งที่อยู่หนึ่งๆยกตัวอย่างเช่นอาศัยอยู่ในน้ำอาศัยอยู่ตามหินเป็นทรายเป็นอากาศอะไรก็แล้วแต่นะคะ สิ่งมีชีวิตและแหล่งที่อยู่เนี่ยเราจะเรียกรวมๆกันว่าระบบนิเวศนั่นเอง ซึ่งความหมายของระบบนิเวศเนี่ยก็จะหมายถึงเป็นระบบกลุ่มของสิ่งมีชีวิตนะคะที่อาศัยอยู่ที่แหล่งเดียวกันมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันแล้วก็ไอสิ่งมีชีวิตนั้นๆเนี่ยมันก็จะมีความสัมพันธ์กับแหล่งที่อยู่นั้นด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายของคำต่อไปเลยนะคะก็คือคำว่าประชากรหรือว่า population นั่นเองคำว่าประชากรเนี่ยมันก็คือสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันหรือที่เราเข้าใจกันว่าแบบมันคือสปีชีส์เดียวกันนั่นแหละแล้วก็อาศัยอยู่ที่บริเวณเดียวกัน และก็ช่วงเวลาเดียวกันยกตัวอย่างเช่นภาพด้านล่างตรงเนี้ยก็จะเป็นภาพม้าลายเนาะหลายๆตัวที่อาศัยอยู่ที่บริเวณเดียวกันอย่างเช่นแบบทุ่งหญ้าเดียวกันในช่วงเวลาเดียวกันนะคะภาพที่2ก็จะเป็นผึ้งที่แบบช่วยกันทำงานอยู่ในรังเดียวกันภาพที่3ก็จะเป็นฝูงปลาเนาะที่แบบเยอะมากมายมหาศาลเลยที่อาศัยอยู่ที่พื้นทะเลหรือพื้นท้องน้ำเดียวกันแบบนี้เราจะเรียกว่าประชากรนะคะ ต่อไปนะคะคำว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตหรือ community เนี่ยมันก็คือประชากรไอของเมื่อสักครู่เนี้ยที่มันมาอาศัยอยู่ด้วยกันอีกทีนึงนะคะแล้วก็ มันมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันและกันนะคะในทางตรงแล้วก็ทางอ้อมเลยนะคะยกตัวอย่างเช่น ม้าลายกับยีราฟนะคะที่มันจะชอบอยู่ด้วยกันเนื่องจากว่ายีราฟเนี่ยด้วยความที่มันคอยาวเนาะมันก็จะช่วยระวังภัยให้กับเจ้าตัวม้าลาย ต่อไปแหล่งที่อยู่นะคะ มันก็จะหมายถึง บริเวณที่สิ่งมีชีวิตเนี่ยอาศัยอยู่ยกตัวอย่างเช่น มหาสมุทร อันนี้ก็จะเป็นแหล่งที่อยู่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนาะ มีพื้นที่มากเลย น้ำจืดนะคะ ป่าไม้ ทะเลทราย สระน้ำนะคะ ซึ่งแหล่งที่อยู่เนี่ยมันก็จะประกอบด้วยองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิต ยกตัวอย่างเช่น น้ำ ดิน ทราย อากาศ แสง แล้วก็แร่ธาตุค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ องค์ประกอบของระบบนิเวศเนี่ยมันก็จะประกอบด้วย2อย่าง อันแรกเนี่ยก็จะเป็นองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตเนาะ ก็คือพวกแหล่งที่อยู่ต่างๆนะคะ แล้วก็อันที่2ก็จะเป็นองค์ประกอบที่มีชีวิต ก็คือจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในนั้นนั่นเอง นะคะ อันแรกเนี่ยองค์ประกอบทางกายภาพ หรือว่าองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นส่วนที่ทำให้ระบบนิเวศเนี่ยเกิดความสมดุลนะคะ ซึ่งมันมีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิต ของสิ่งมีชีวิตนะคะ ถ้ามันขาดองค์ประกอบพวกนี้ไปอ่ะ สิ่งมีชีวิตก็ไม่สามารถอยู่ได้นะคะ องค์ประกอบที่2ก็จะเป็นองค์ประกอบทางชีวภาพ มันก็จะเป็นพวกสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเนี่ยที่อาศัยอยู่ในระบบนิเวศนั้นๆ อย่างเช่น พืชจุลินทรีย์ สัตว์นะคะ แล้วก็ องค์ประกอบพวกนี้ไอ้พวกสิ่งมีชีวิตพวกนี้แต่ละชนิดเนี่ยมันก็จะมีความสัมพันธ์กันนะคะ แล้วก็มีความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมหรือว่าไอ้องค์ประกอบทางกายภาพนี้ด้วยนะคะ มาดูองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตหรือว่าองค์ประกอบทางกายภาพอันแรกนะคะ ตัวแรกก็คือแสง แสงเนี่ยมันก็จะมีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตนะคะ เนื่องจากว่าเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญที่สุดของโลกเลยนะคะ แล้วก็มันยังมีผลต่อการกำหนดพฤติกรรมของสิ่งมีชีวิตด้วย อย่างเช่น เป็นตัวกำหนดว่าสัตว์จะออกหากินเวลาไหนนะคะ อย่างเช่นค้างคาวออกหากินเวลาตอนกลางคืนนะคะ หรือว่านกบางชนิดเนี่ยออกหากินในเวลากลางวัน อันที่2นะคะก็จะเป็นอุณหภูมินะคะ มันก็จะเป็นปัจจัยที่ควบคุมการเจริญเติบโตแล้วก็การสืบพันธุ์ของสัตว์นะคะ นอกจากนี้เนี่ยมันก็ยังมีผลต่อการปรับตัวทั้งโครงสร้างแล้วก็พฤติกรรมของสิ่งมีชีวิตด้วย ยกตัวอย่างเช่น2อันเนี้ย2ชนิดเนี้ยมันก็จะเป็นหมีเหมือนกันนะคะ แต่ตัวเนี้ย โครงสร้างที่เขาปรับปรุงเนี่ยก็คือขนของหมีขั้วโลกเนี่ยมันก็จะมีความหนามากกว่า เนื่องจากว่า อุณหภูมิที่เขาอยู่เนี่ยเป็นอุณหภูมิค่อนข้างจะติดลบเนาะ ส่วนหมีตัวเนี้ยขนก็จะ บางกว่านะคะ เพื่อใช้ระบายความร้อนนั่นเอง ปัจจัยที่3นะคะ องค์ประกอบที่3ของ องค์ประกอบทางกายภาพก็จะเป็นแก๊สแล้วก็แร่ธาตุต่างๆนะคะ แก๊สก็อย่างเช่นแก๊สออกซิเจน แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นแก๊สที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการหายใจของสิ่งมีชีวิต แล้วก็เกี่ยวข้องกับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชด้วย ส่วนแร่ธาตุต่างๆเนี่ยก็จะมี มีความสำคัญก็คือเป็นสิ่งที่พืชแล้วก็สัตว์เนี่ยต้องการนะคะ ถ้าพืชเนี่ยขาดธาตุอาหารชนิดใดชนิดหนึ่งไปเนี่ยมันก็จะทำให้พืชเนี่ยแคระแกร็นแล้วก็เจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่เท่าที่ควร ปัจจัยที่4นะคะก็จะเป็นความเค็มนะคะ ซึ่งมันก็จะมีอิทธิพลอย่างมากเลยนะคะ กับสิ่งมีชีวิตที่อยู่บริเวณน้ำนะคะ ยกตัวอย่างเช่นป่าชายเลน ซึ่งป่าชายเลนเนี่ยมันก็จะเป็นบริเวณที่ มีการเปลี่ยนแปลงความเค็มตลอดเวลานะคะ เนื่องจากอิทธิพลของน้ำทะเลขึ้นแล้วก็ลงนั่นเอง ถ้าพืชเนี่ยไม่มีการปรับตัวก็จะอยู่ตรงนี้ไม่ได้ ปัจจัยต่อมานะคะ องค์ประกอบต่อมาก็คือความเป็นกรดเบสของดินหรือว่าของสภาพแวดล้อมอื่นๆนะคะ ซึ่งมันก็จะมีความ จำเพาะนะคะ ต่อสิ่งมีชีวิตนั้นๆนะคะ ดินที่พืชจะเจริญเติบโตได้ดีเนี่ยค่า pH ก็จะเป็นกลางหรือว่าประมาณ 7 นั่นเอง หรือว่า มันก็จะมีดอกไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งสีเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามค่า pH ของดิน ตัวต่อมานะคะ น้ำหรือความชื้น อันนี้ก็จัดเป็นองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตเนาะ องค์ประกอบทางกายภาพ ซึ่งความชื้นเนี่ยมันก็จะมีผลต่อการระเหยของน้ำในร่างกายของสิ่งมีชีวิตนะคะ สิ่งมีชีวิตเนี่ยก็จะมีการปรับตัวเพื่อรักษาสมดุล ยกตัวอย่างเช่น ในภาพเนี่ยมันก็จะเป็นตัวต้นกระบองเพชรเนาะ ซึ่งอากาศภายนอกเนี่ยมันก็จะมีความชื้นน้อยมากๆ คืออากาศแห้งนั่นเอง น้ำในกระบองเพชรเนี่ยมันก็จะระเหยออกมาข้างนอกนะคะ ดังนั้นเนี่ยไอตัวกระบองเพชรเนี่ยมันก็เลยมีการลดรูปของใบเนี่ยให้กลายเป็นหนามเพื่อลดการคายน้ำนั่นเอง องค์ประกอบสุดท้ายนะคะก็คือลมนะคะ ซึ่งมันมีอิทธิพลต่อการเจริญเติบโตหรือว่าการสืบพันธุ์ของพืชนะคะ อย่างเช่นเวลาลมพัดมาเนี่ยตัวเกสรของ พืชเนี่ยมันก็จะพัดปลิวไปตามลมนะคะ ซึ่งทำให้เกิดการปฏิสนธิได้ หรือว่า อีกกิจกรรมหนึ่งที่แบบมันมีผลก็คือการคายน้ำของพืชนะคะ ถ้าลมเนี่ยมันพัดแรงเนี่ยตัวพืชเนี่ยก็จะคายน้ำมากนั่นเอง ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูองค์ประกอบทางชีวภาพ หรือว่าเป็นองค์ประกอบที่มีชีวิตบ้างนะคะ ตัวแรกเนี่ยก็คือผู้ผลิตนะคะ คือผู้ที่สร้างอาหารเองได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ ในที่นี้มันก็จะมีทั้งหมด 3 ชนิดก็คือสาหร่ายนะคะ พืชแล้วก็ไซยาโนแบคทีเรียนะคะ หรือว่าสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินนั่นเอง จาก 3 ภาพเนี่ยสิ่งที่เราเห็นตรงกันเลยก็คือทั้งสาหร่ายพืชแล้วก็ไซยาโนแบคทีเรียเนี่ยมันมีสีเขียวเหมือนกันนะคะ ซึ่งมันเป็นสีของคลอโรฟิลล์นั่นเอง ซึ่งเป็นปัจจัย สำคัญนะคะที่ทำให้พืชเนี่ยเกิดกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงได้ ต่อมานะคะก็จะเป็นผู้บริโภคนะคะ ก็คือจะเป็นพวกที่สร้างอาหารเองไม่ได้ คือมันต้องกินอาหารเข้าไปนะคะ มันก็จะจัดออกเป็น 4 ประเภทนะคะ ตัวแรกเนี่ยก็คือพวกกินพืชเนาะ herbivore ตรงนี้ก็จะเป็นพวกกวางนะคะ ควายหรือว่าอื่นๆนะคะ ที่แบบกินแค่พืชเป็นอาหารนะคะ ตัวต่อมาด้านล่างตรงนี้นะคะ คือพวกที่กินทั้งพืชและสัตว์นะคะ ซึ่งมนุษย์เนี่ยก็จะจัดว่าเป็นพวกกินทั้งกินพืชแล้วก็กินสัตว์เลย ตรงนี้นะคะ ตัวที่3นะคะ ตัว carnivore ตรงนี้ก็จะเป็นพวกกินสัตว์เป็นอาหารนะคะ กินแค่สัตว์อย่างเดียว ยกตัวอย่างเช่นพวกเสือสิงโตนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ พวก scavenger ตัวนี้ก็จะกินซากเป็นอาหารเนาะ ก็คือต้องรอให้สิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งตายลงไปแล้ว แล้วก็พวกเนี้ยก็ค่อยมากิน ยกตัวอย่างสิ่งมีชีวิตพวกนี้ก็คือพวกแร้งแล้วก็พวกหมาไฮยีน่า ตัวสุดท้ายค่ะขององค์ประกอบที่มีชีวิตนะคะ ก็คือผู้ย่อยสลายหรือว่าพวก decomposer นะคะ ตัวเนี้ยเนี่ยผู้ย่อยสลายเนี่ยมันก็จะย่อยสลายซากพืชซากสัตว์นะคะ โดยการปล่อยน้ำย่อยออกมาย่อยไอสิ่งที่มันต้องการจะกินก่อนนะคะ แล้วค่อยดูดซึมเข้าไปในรูปแบบของสารอาหารหรือว่าเป็นของเหลวนะคะ ตัวผู้ย่อยสลายเนี่ยตัวอย่างเช่นแบคทีเรียเห็ดแล้วก็รานั่นเอง กล่าวโดยสรุปนะคะก็คือระบบนิเวศเนี่ยมันก็จะเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ที่บริเวณเดียวกันนะคะ แล้วก็มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นเนี่ยก็ยังมีความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมหรือว่าแหล่งที่อยู่อาศัยที่อาศัยอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งระบบนิเวศเนี่ยมันก็จะประกอบด้วย2องค์ประกอบ อันแรกเนี่ยก็คือองค์ประกอบที่มีชีวิต หรือว่าองค์ประกอบทางชีวภาพนะคะ องค์ประกอบที่2เนี่ยก็คือเป็นองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิต หรือว่าองค์ประกอบทางกายภาพนั่นเอง ซึ่งองค์ประกอบที่มีชีวิตเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็น3อย่างก็คือผู้ผลิต ผู้บริโภค แล้วก็ผู้ย่อยสลายนะคะ ส่วนองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตเนี่ยหรือเราจะเรียกมันว่าอนินทรีย์สารเนี่ยมันก็คือพวกแร่ธาตุแก๊สน้ำต่างๆนะคะ แล้วก็พวกซากพืชซากสัตว์ที่ตายไปแล้วเนี่ยก็จัดว่าเป็นองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตเนาะ แล้วก็พวกสภาพอากาศต่างๆ แสงแดด ความเป็นกรดเบส ความเค็ม กระแสลม ความชื้น แล้วก็อุณหภูมิ สิ่งเหล่านี้มันจะมีผลต่อสิ่งมีชีวิตนะคะ แล้วก็สิ่งมีชีวิตเนี่ยมันก็ต้องการประโยชน์จากสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ กล่าวโดยสรุปก็คือมันก็จะเป็นระบบเนาะที่แบบสองสิ่งเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน แล้วก็ช่วยเหลือกันนะคะ ถ้าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปนะคะ ก็จะอาจจะมีผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตอื่นๆนั่นเองค่ะ